โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมะยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสักการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพพุโต ปีปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกการเรทุขตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิกราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยโสตถาคโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสานัง พุทโธภควา โยอิมังโลกังสะเทวกังสมารกังสะพรัมมกังสัสมณพรามณิงปะชังสะเทวมนุสังสยังอภิญญา สัจฉิกตวาปเวเทสี โยธัมมังเทเสสิอธิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปาริโยสานกัลยาณัง สาทังสัพยัญชนะเกวลปริปุณณังปริสุทธัง พระมจริยังปกาเสสิ ตะมหังภควันตังอภิปูชยามิตะมหังภควันตังศิรสานามามิ กราบ โยโสสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิ ตะมหังธัมมังอภิปูชยามิ ตะมหังธัมมังศิรสานามา มิ กราบ โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลิการณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ ตะมหังสังฆังอภิปูชยามิตะมหังสังฆังศิรสานามา มิ กราบ พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโว โยจันตสุทธภรยานโลจันโห โลกัสสปะปุปะกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอาหามาทะเรนะตัง ธัมโมปฏิโปวิยตาสสะทุโน โยมะกะปะกามาตาเพทพินนโก โลกุตโรโยจตาทาทาทีปโน วันทามิธัมมังอาหามาทะเรนะตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตาสัญญิโต โยทิฏฐสันโตสุขตานุโพธโก โลลปะหิโนอริโยสุเมธาโส วันทามิสังฆังอาหามาทะเรนะตัง อิเจวะเมกันตาภิปูชนยกัง วัตถุตยังวันทายตาภิสังขตัง ปุญญังมยายังมามาสาภุปัทวา มาโหนตุเวตาสาปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปโน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก อุปาสมิโกปรินิพพานิโก สัมโพธคามิสุขตาปเวทิโต มะยันตังธัมมังสุตวาเอวังชนะ มาชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เสยทิทัง รูปูปาทานขันโท เวทนุปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายาทรมโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจาปนัสสะภควะโตสาวเกสุอนุสาสนีพหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตา ติ ตามะยังโอตินามาชาติยา ชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเส หิ ทุกโขตินา ทุกขปเรตาอเปวนามิมัสสะเกวลัสสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธา ติ สำหรับอุบาสกอุบาสิกาสวด จิระปรินิพพุตัมปิตังภควันตังสรณังคตา ธัมมันจะภิกขุสังฆันจะตัสสะภควะโต ศาสนังยถาสติยถาพลัง มนาสิกโรมะ อนุปติปัชฌามะ สาสาโนปฏิปติ อิมัสสะเกวลัสสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยายะสังวัตตตุ